นี่แบบมัน หลังคา
โอ้
อืมเอากินเฝ้ากิน
อยากเห็นรู้อยาก
นี่
อืม
ไปเอากระไดมาเร็วๆเฝ้า
ไหนอยู่ไส
มันแก่นะ
กูแจ๋ง
มันจะเสียเวลาเร็วมันสมมติเร็วๆไปลูกอืมเป็นจังไดวะแบบมันนี่ไหมอืมจังสี่บ่วะอืม
เฮ้ยบักต้อม
มันยังอีกฮะ
มึงเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วนะ
เร็วนี่ดอกนี่นะ
เออแนวประดับดอกไม้กูเนี่ย มึงเฝ้าเฮ็ดนะมึงขาจะนั่งเล่นนั่งสีนั่งแซะนั่งซะอยู่นั่น
จะไปใส่
กูสิไปข้างนอกแล้วนี่นะถ้ากลับมาบ่แล้วมึงโดน เร็วๆเด้อ
อืมเฮ็ดให้แล้วตรงนี้นะ
มึงอย่าลีลานะเตาญี่ปุ่นกูสองอาทิตย์กว่าเหรอยังพันได้แล้วอยู่
อืมไปใส่
กูจะออกไปข้างนอกก่อน
ไปข้างนอกไปหยังบอยไปน้ำสิ
โอ้
ถ้าออกงานนะแม่
ย
อายุตายจะบ้านเมื่อยเว้ย
อย่าอยากไปน้ำกูเถอะให้กูไปผู้เดียวละละดีแล้วอิสระ
มาฮอดบอกคำก็แล้วแล้วนี่นะ
เดี๋ยวกูจะซื้อขนมหวานมาฝากดอก
ขนมหวาน
เออเฮ็ดให้มันแล้วนะ เอางามๆ
อัน ซื้อน้ำอ้อยมานั่งถุงหนึงน้ำอ้อยก้อนนะ
เออ เดี๋ยวซื้อมาให้
เพราะฉันจะอมเลน
เออเออไปแล้ว
อืมอืมจะออกงานน้ำก็ไม่ให้ออก มีผัวใหม่มาหรือมีกิ๊กวะสงสัยได้เมียนี่อืมอืมยังไม่เคยเห็นสักเทื่อเอาต้นไม้คือจังใดล่ะบ่เนี่ยใส่หลังคาบ่วะอืมเปิดสมองกันอืมจังไหนเนาะเฮ็ดบ่
โอ้ ต้อมเฮ็ดหยังวะนี่
อืมไม่หยัง
เฮ็ดหยังอันนี่
เฮ็ดหยัง
นี่แหละนี่
เฮ็ดแนวประดับต้นไม้ให้เมียตัว
โอ้ยสร้างตัวนี่สร้างอีหลีตัวนี่สร้างใหญ่ตัวเนี่ย
ทางแล้วทางไงบูจังบ่ทางไงมาเฮ็ดฮอดเฮือนบ่ได้นั่นน่ะเฮ้ยเฮ็ดเฮือนก็ได้
เฮ็ดเงื่อนได้ได้
อืมพอดีออกมาก็ให้ซอยเลย
ให้ซอยเลย
อืมนี่นี่สิเฮ็ดนี่บ่มีคนจับไม้ซอย
เอา ว่าสิมานั่งเบิ่งซื้อได้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดเป็นแบบใส่ไม้ไปแล้วก็ให้เครือไม้มันแลน
โอ้ให้ให้ให้เครือไตไปเนี่ย
มันไตไตใกล้เออคือมันไตไปเลย
โอ้อะก็ทันสมัยเทว่าเดี๋ยวนี้มีมีว่าเป๊กพร้อมมา
ไม่หยัง มาเบกเลยสูบแล้วเย็นเนาะเจ้าบ่รู้จักเนาะ
อ้าวพัฒนาไปเลยตัวนี่
พัฒนาเนาะพัฒนาจังได
เออ
มื้อนี้อยากกินของเย็น
อยากกินของเย็น
อือเลย
คอแห้งแห้ง
ใส่หยอดหยอดหยอดซะหน่อยแล้วก็เย็นซะหน่อย
เออ
มาจะใส่หึ
มานี่มานี่แล้วย่างมาธุระนี่เลยแวะมาหา
เฮ้ยพอดีมีคนซอยนี่แบบมัน หลังคา
โอ้
ไปเอาไปไหนมาสอนกัน
บันได
อืมไปกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เออก็ให้กูกินน้ำกินหยังก้อนกับไข่เนาะมาไข่โลดกันเนี่ย
จะมีแห้ง ซอยกันด้วยมันแดดห้องอยู่เดี๋ยวมันมวยแล้วมันยกไม่ยกมือ
ไอ้โอ้ย
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
ไปไปใส่บ้างมันนี่
บ่ได้ไปไสดอกถ้าคือสร้างแท้ไปเฮ็ดให้ได้แล้วสักอันอยู่บ้าน
ไม่ใช่ไทยดอกบ่ใหญ่เลย
ฮะ
ให้ใหญ่มันสิแพง
แพง
อืม
เฮ็ดฟรีเลยเฮ้ย
เฮ็ดฟรีเฮ็ดฟรีเฮ็ดฟรีต้องเอาไม้ไม้แบบน้อยๆเฮ็ดเฮ็ดใหญ่หลายมันแพง
เออ
มันเสียค่าแรงมวย
เออมันก็มาให้ปลูกต้นไม้ให้มันไต่ไปนะมันนี่
อืม แม่นแม่นแม่นไอ้
บังแดด
บังแดดเลยปลูกต้นไม้ใส่ มันสิเอาแก้วมังกรแลนขึ้นท้องฟ้าบนละอืมให้หน่วยแดงๆอยู่ท้องฟ้าบนจะคิดได้ยังไงหัวมันก็ได้เมื่อยเฮ็ดก็ได้
อืม
อืมเอากินฟ้ากิน
ร่างกายกูเป็นหยังวะ ก็ส่งอยากเสียนแวกปะ
เห็นเวีย
อยากเฮ็ดเวียก
นี่
อืม
ไปเอากระไรมาเร็วๆเฝ้า
เลยอยู่ไส
มันแก่นั่น
กูแจ๋ง
มันจะเสียเวลาเร็วมันสมมติเร็วๆไปลูกอย่าเฝ้าบีบสิวไปเอากระไรก่อน
อืมอืม
เร็วๆอ
โอ้ย
ืมสร้างทำไม่ได้ใช่ไหมอืมว่าแล้วกินน้ำหลายโหดสองแก้วมันขึ้นในสองแก้วแล้วเนาะอืมพอดีเลยมีคนให้เรียกซอยเร็วๆเร็วอืมนี่ล่ะเฮ้ซ่าให้หนูเร็วๆไหม
อืม
เร็วๆซ่าให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะใจเปลืองนะอืมหันทางนี้หันทางนี้หันทางนี้อืม
Oh my god.
คอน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 นั่งก่อนอืม
อุ้ยนั่งไม่ได้หรอก
ไปยัง
จิไปตักไฟก่อนหนึ่ง
ไปยังก็
ไปตักไฟ
ดักซ้าย
อืม
เสียต่อเลยสิ
อืม
ไปเสร็จไปจะไปเท่ใส่หึ
นี่เด้ออืม
เท่นี่
อืม
อืมมันแน่นี่บ่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
เอาไว้มันเข้ากัน
อุ้ย
ไปไว้มันเข้ากัน
อืม
มาสิเดี๋ยวก่อนบอกแล้วจะกินหลายน้ำมันน่ะ
เอ้ยเอาสูบมากูสูบน้ำเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวสูบไหม
อยากห้ำดิ
อืม
ห้ำรถสินะ
อืม
อืมเป็นยังไง ว่าแล้วกินน้ำหลายพดจังสั้นแหละมันเป็นคือกูแล้วบ่นี่หามึงนี่เนาะให้มันแล้วเด้ออืม